ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ มาพบกับข้อมูลนะครับชุด2ตัวรัฐบาลนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่3นะครับ เป็นชุดที่3นะครับผมก็ ก่อนหน้านี้นะครับก็ลงให้2ชุดนะครับ ชุด1กับชุด2นะครับ ชุดที่3นะครับไปดูกันนะครับผม ที่ผ่านมานะครับก็มีชุดเข้านะครับ ลงไป6ชุดนะครับเข้าไป5ชุดนะครับก็หลุดไปแค่งวดเดียวชุดเดียวนะครับ มาดูงวดนี้กันนะครับ วันนี้เลขชนนะครับ2ชุดนะครับ เลข9นะครับ เลข0นะครับ เลข1นะครับ เลข5นะครับ ชนนะครับ1095นะครับ ก็ชุดนะครับ0ถึง9นะครับเลขตัวไหนนะครับชุดไหนนะครับไม่มีในที่นี้นะครับก็นำมาเขียนได้เลยนะครับ0 1 2 3มีนะครับ เลข4นะครับที่ไม่มีในชุดนี้นะครับ5 6 5มีนะครับ6ไม่มีนะครับ7 8 9มีนะครับ โอเคนะผมก็ ครบ10ตัว10หลักนะครับ มาได้ข้อมูลครบแล้วนะครับก็ไปดูการเข้าชุดกันนะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดเลขชนก่อนนะครับ0195นะครับ จับชุดนะครับก็จะได้นะครับ18นะครับ17 08 07 98 97 58 57แล้วก็จะเป็นชุด 14นะครับ04นะครับ14แล้วก็16ก่อนนะครับผม14 16 04นะครับ06 94 96 54 56แล้วก็จะเป็นชุด12 13 02นะครับ03 92 93แล้วก็ชุด52 53นะครับ มีเลข3นะครับ ก็เราได้ข้อมูลนะครับ ตอนนี้นะครับชุด ตัวที่เป็นชุดเน้นนะครับ1095นะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับทั้งหมดนะครับ ที่เป็นเลขชนนะครับพิจารณาดูได้นะครับในชุดนี้นะครับ ก็ชุดที่เหลือนะครับ87นะครับ23นะครับก็มาจับวินได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ82 83นะครับ72แล้วก็ชุด73นะครับ ก็ข้อมูลนะครับตอนนี้มาครบแล้วนะครับ ข้อมูลชุดที่3นะครับ ก็งวดนี้นะครับเลขเด่นครับ1095นะครับมาลองจับกันนะครับ ผมจะลองจับให้พี่ๆสมาชิกนะครับ ขออนุญาตนะครับผม โอเคนะครับในชุดนี้นะครับ ตัวเลขนะครับ ที่นะครับผมจะจับให้ก่อนนะครับชุดนี้นะครับก็ ชุดที่ติด0นะครับ0 1 2 3นะครับ ก็ลองขีดเล่นๆดูก่อนนะครับ0 1 2 3นะครับ มีชุด18นะครับ17 08 07นะครับ14นะครับ16 04 06นะครับ12 13 02 03นะครับ92 93 52 53นะครับ ก็ชุดรองด้วยนะครับ82 83 72 73นะครับ ในงวดนี้นะครับเลขนะครับ0 1 2 3นะครับเด่นนะครับ ก็เรามาจับกับชุด1095นะครับ0123นะครับกับชุด0195นะครับ ก็จะชนนะครับ01นะครับ23นะครับ ชนที่ชุดนี้นะครับผม0กับ1นะครับ ก็พี่ๆลองพิจารณาดูชุดที่มีติด1กับ0นะครับ ลองดูนะครับผม ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ไม่ติดนะครับ01นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับชุดที่ติด01นะครับก็ดูชุด01นะครับ หรือว่านะครับถ้า01ไม่มานะครับ ชุดที่อาจจะมาแทนนะครับอาจจะเป็นชุด92 93นะครับ แล้วก็52 53นะครับ ก็ มีไหมนะครับในชุดนี้92 93นะครับมีนะครับชุดนี้นะครับ92 93นะครับ52 53นะครับก็เป็นชุดนี้เลยนะครับ หรือว่านะครับ ถ้าท่านไหนชื่นชอบนะครับเลข ชนนะครับ10นะครับก็จะเป็นชุด ที่ติด1กับ0นะครับ10นะครับก็ มีทั้งหมดนะครับไม่กี่ชุดนะครับ จะเป็นชุดด้านบนอีกนะครับ ประมาณ 4 ชุดนะครับ ในชุดนี้นะครับผมแล้วก็ ชุดที่ติด10นะครับก็มีทั้งหมด32 ชุดนะครับก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับในชุดนี้นะครับ โอเคนะครับผมในชุดที่3ก็สรุปข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าเลขชนนะครับ ชุดเน้นนะครับ จะเป็นชุดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ชุดต่อไปนะครับผมจะสรุปข้อมูลชุดที่4นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่4นะครับพี่ๆสามารถติดตามรับชมได้นะครับที่ช่องสายหวยพารวยนะครับ ก็หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดชมทุกข้อมูลครับ ผมจะลงข้อมูลให้นะครับทุกวันนะครับวัน จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับผมก็ ช่วงเวลาที่ลงคลิปก็เป็นช่วงประมาณ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับก็คือช่วง 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มครับ ทีนี้ก็รอติดตามได้เลยนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใน ชุดที่4นะครับชุดหน้านะครับเป็นชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปข้อมูลให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ